โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้ใหม่กันนะครับก็คือเจ้ารองเท้าโล่นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเอามาเล่นกับน้องชาละวันของเรานะครับเดี๋ยวจะเล่นเป็นเซตนี้นะครับก็คือหมวกไททันนะครับเออหมวกไทเทเนียม <laughs> เออแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบเรือโจรสลัดนะครับแล้วก็เป็นแหวนป้องกันเบ็ดเสร็จนะครับแล้วก็เป็นรองเท้าโล่นั่นเองนะครับความสามารถของรองเท้าโล่นะครับก็คือเมื่อตกพื้นที่ของเรานะครับมีโอกาสนะครับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ายไปยังพื้นที่ภายในแถวนะครับแล้วก็เพิ่มค่าผ่านทางคูณสองนะครับแล้วก็เป็นเมื่อตกพื้นที่ของเรานะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชาร์จโล่สูงสุดสองขั้นเลยนะครับอืมโอเคนะผมรู้สึกว่าผมชอบนะจี้นี้นะครับหรือใครไม่ชอบก็ไม่ต้องหานะครับถ้าใครชอบก็หาแค่นั้นแหละนะครับไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นกับแผนที่ arena แล้วกันนะครับเพราะมันย้ายไปยังในแถวไม่ได้ย้ายกลับเมืองจริงถ้าย้ายกลับเมืองอ่ะโอ้โหแม่งโคตรแจ่ม <laughs> นะครับเออเอามาเล่นกับชาละวันอย่างเงี้ยเล่นด่านนี้น่าจะ work นะครับถ้าไปเล่นด่านอื่นก็อาจจะใส่มาคู่กับหลุมดำอะไรประมาณเนี้ยนะครับน่าจะ work อยู่นะครับพวกหลุมดำกับเมืองหรือเป็นพวกหลุมไททงไททันก็แล้วแต่เราอ่ะนี่ครับเออโอ้เจอกับใครเนี่ยเจอกับน้องไอ เนวนานะครับ จะดูดพี่เข้าเหรอน้องพี่บอกเลยนะดูดพี่เข้ายากนะเว้ย
ที่ที่จะย้ายตาฉันแล้ว
สิบไปก่อนแล้วกัน สวยนะครับอืม มาตรงนี้นะครับ เด้งไปลูกสุดยอดกล้วยทอดสองถุงนะครับเออ สร้างเมืองไว้นะครับเยอะๆแม่งจะได้มีโอกาสดูดเขา แล้วก็โอ้นี่ย้ายไปในแถวออกนะครับอ่าสวย นะครับเด้งไหมไม่เด้งนะครับโอ้โหเงินจะหมดแล้ววะ <laughs> เงินจะหมดแล้ววะชิบหาย เงินสิหมดแล้วโอ้โหเงินพอไหมเนี่ย เด้งไหมไม่เด้งนะครับไม่เป็นไร นี่ครับแล้วไปโอ้โหอ๋อทอยกับหลังด้วย อ๋อมีมีทอยกับหลังมาก็งงว่าอยู่ทำไมไม่ทอยกับหลังได้วะชิบหาย อ่าเดี๋ยวผมจะเบิ้ลสิบสองไปเลยแล้วกันนะครับ อืม รองเท้าพี่มันเจ๋งนะเว้ยเฮ้ พี่บอกเลย นี่ครับเด้งดิลูก โอ้โหไม่เด้งวะเบิ้ลสองไปอีกหนึ่งทีดิ โอ้ยเงินพอปะเนี่ย น่าจะพออยู่มั้ง โอ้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 เฮีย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  เฮียเงินไม่พอว่ะ <laughs> เงินไม่พอว่ะไปตรงไหนดีวะกลับมาตรงมือตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่าชาร์จชาร์จอ่าเนี่ยโล่สองขั้นนะครับผมเบิ้ลมากี่ครั้งแล้วเมื่อกี้ เบิ้ลกี่ครั้งวะ เบิ้ลกี่ครั้งไม่รู้วะสิบสองไปอีกหนึ่งที เอา เบิ้ลครบสองครั้งกันแล้ว ไอ้จิบาย เอ้าเชี่ยโอ้ไม่ได้เงินเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้แล้วจะออกได้ไงเนี่ยต้องทอย double ออกทีแล้วโอ้เงินเงินไม่มีทอยออก <laughs> เออเอ็งใจเย็นนี้พี่มีโล่สองขั้นเอ็งดูดพี่ไม่เข้าหรอกไอ้น้องนี่ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
พี่บอกเลย พี่มันของจริง นี่มันทอยต่อดูเถอะวะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ค่อยๆคุยกันโอ้ยมัน double ไปดิ เออสวย แต่เงินไม่มี <laughs> แต่เงินไม่มีทำอะไรไม่ได้นะครับก็ออกดีอยู่นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าแบบหรือมันอวยก็ไม่รู้ช่วงช่วงช่วงแบบช่วงหากินไงช่วงแรกๆก็อาจจะออกดีนะพอนานๆไปก็ไม่ค่อยออก <laughs> เฮ้ย
เจ๋งอะ
ยี่ไปเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวทอยสี่ดีกว่าทุกคนทอยสี่แล้วดูดแม่งเลยนี่ครับ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลนะ เบิ้ลไหมไม่เบิ้ลไม่เป็นไรนะครับ ดูดไม่ถึงนี่หว่าเชี่ยโอ้ย
เปิดพิธีมอบรางวัล สร้างแลนด์มาร์ค
นึกว่าดูดถึง อืมเดี๋ยวเราทอยสิบไปด้วยนะครับ ทอยสิบไปดูดมันนะครับผม มามา
ตาฉันแล้ว
เราทอยสิบไปเบิ้ลไปดิลูก โอ้โหไม่เบิ้ลไม่เป็นไรนะครับไม่เบิ้ลก็ไม่เป็นไรนะครับ
กรุณาเลือก
ไม่เบิ้ลไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาตรงนี้แล้วกันนะครับมา
เลือกพื้นที่ที่เปิดพิธีมอบรางวัล
ขอดูดหน่อยได้ไหมฮะขอดูดหน่อยได้ไหม ขอดูดหน่อยได้ไหมโอ้โห ชิบหายมันมีการตาย
แปด
เอ็งไม่ยอมตายเหรอได้เดี๋ยวเอ็งรู้เนี่ยเดี๋ยวมึงโดน combo มหาปลัยนะครับ เดี๋ยวมึงโดน combo มหาปลัยดูดรัวๆมึงไม่ตายจังหวะนี้มึงจะตายจังหวะไหนวะกูถามมึงจริงๆ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะ
นะเพื่อนมึงไม่ตายจังหวะนี้แล้วมึงจะตายจังหวะไหน ฮะ ไม่ตายจังหวะนี้แล้วจะตายจังหวะไหนก็บอกแล้วว่าเอายังไม่ตายอีกนะครับพี่ โอ้ยอะไรกันวะเบิ้ลสองได้ไหม เออได้สามก็ยังดีนะครับดีกว่าไม่ได้นะครับมามาตรงนี้แล้วกันนะครับ
จะย้าย
ขอดูหน่อย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิด
ขอดูดหน่อยขอดูดหน่อยอ่ากลับไปยังพื้นที่ออกนะครับไปยังพื้นที่ออกมันต้องตายแล้วแหละจังหวะนี้เออ
ยอด
พี่บอกเลยว่าพี่ก็มีโล่มีทั้งมีแหวนเออเอ็งจะดูดพี่เขาได้ยังไง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลมอบรางวัล
เออ เอ็งจะดูดพี่เขาได้ยังไง มานี่มา <laughs> ตายไปซะนะครับเรียบร้อยกล้วยทอดสองถุงไปเลย
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เออ บอกเลยว่ามันก็โอ้ดีนะผมว่าไปเล่นพวกสายลงสายล้มอย่างเงี้ยเนี่ยพวกที่ตกเมืองตัวเองอะไรมาเนี่ยนะครับถือว่าแจ๋วเลยนะครับจี้นี้นะครับผมได้โล่ด้วยผมชอบที่มันได้โล่อะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
นี่ครับ เออ มานะครับ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เจอกับน้อง รูรูเบลนะครับ ไล่ดูดไม่เกาะแม่งหมดเลย มันจะอยู่ในใกล้ระยะดูดเอ้ยลืมซื้อลูกเต๋าใหม่ <laughs> ลืมซื้อลูกเต๋าไป เดี๋ยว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 เราต้องไปซื้อลูกเต๋าใหม่ก่อนนะครับอ้าวเกือบลืม นะครับ
สอง
โอ้โห โอ้โหเฮ้ยโดดโดดมาใกล้เราหน่อยดิ โดดมาใกล้พี่หน่อยดิไอ้น้อง โดดไปทางข้างบนนะเออนั่นแหละสวย นะครับพี่จะไปเองดูดเองไงมา
ตาฉันแล้ว
พี่จะสิบสองไปก่อนแล้วกันนะครับ มาทุกคน
สิบสอง
ขอในระยะดูดมันก็ต้องตรงนี้ดินะครับในระยะดูด
ย้าย
เออในระยะดูดมันก็ต้องตรงนี้สิในแถวออกไหม ในแถวออกไหม อ่าในย้ายย้ายเอาย้ายในแถวไม่ออกวะ
ตาฉันแล้ว
ไม่เป็นไรเบิ้ลสองอีกหนึ่งทีดิ อือหือ ไม่เป็นไรนะครับแล้วผมจะมาตรงนี้ด้วยนะครับ
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ติดไหมผมไม่ติดนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ยังได้โล่มาอยู่นะนะครับก็ถือว่าออกออกออกดีอยู่นะนะครับตกครั้งแรกก็ได้โล่เลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอกาสครึ่งครึ่งแหละผมว่าบางทีก็แบบจะไม่ออกก็ไม่ออกเลยนะผม ดูจากทรงแล้วนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เออ เอา ไอ้เหี้ยเน็ตหลุด ไอ้สัตว์เน็ตหลุด นะครับเน็ตหลุดเน็ตหลุด โอ้ย เอาออกเจอกันดิเอ้ยเน็ตหลุดว่ะไอ้เหี้ยโอ้คูณสองพี่ไอ้น้อง สิบสองไปก่อนนะครับเมื่อกี้เน็ตเราหลุดนะครับเฮ้ยมันยังมันยังมันยังอัดอยู่ใช่ไหมโอเคยังอัดอยู่ เออสวย นะครับเอาขอดูดตรงนี้ละกันขอดูดตรงนี้ละกัน นะครับขอดูดตรงนี้ละกันมาดิ
เจ๋ง
เนี่ยมึงยังไม่ตายอีกเหรอ เมื่อกี้ผมเบิ้ลอะไรวะผมเบิ้ลผมมีเพิ่งเบิ้ลครั้งเดียวเนาะผมเบิ้ลสิบสองไปอีกแล้วกันนะครับ
สิบสอง
อ่า โอเคนะครับเด้งโอ้โหไม่เด้งไม่เป็นไรนะครับสิบเอ็ดไป สวย นะครับจังหวะนี้แหละเราต้องเอาละจังหวะนี้แหละเราต้องเอาแล้วนะครับเราต้องไล่ดูดเขาแล้วนะครับแต่หมวกเขายังมีว่ะ
กรุณาเลือก
มานี่ดี
ของเรา
ย้ายในแถวไม่ออกอุ้ยแต่ว่าดูดเข้านะ เออเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยไปดิแต่ว่าชาร์จโล่ไม่ชาร์จขึ้นเลยวะ แล้วหมวกเราหมดแล้วทำไมเราโดนเชิดได้เนี่ย <laughs> มึงวางไว้ตรงนี้มึงวางทำไมเพื่อน เดี๋ยวกูจะตามมึงไป มึงจะไปไหนวะ เดี๋ยวผมจะเบิ้ลเบิ้ลสิบได้ไหม ผมจะทอยสิบด้วยมันน่าจะเบิ้ลได้อยู่มั้ง โอ้ไม่ได้วะได้สิบสอง งั้นเดี๋ยวเราเบิ้ลสองดีกว่าเนาะ ไม่ได้ได้ห้า เด้งลูกโอ้โหไม่เด้งไม่เป็นไรนะครับเขาเงินเขาน้อยอยู่เขายังทำอะไรเราไม่ค่อยได้หรอกตอนนี้ อ้าวแล้วแตกเองนั่นน่ะ <laughs> แล้วแตกเองนั่นน่ะ <laughs> แล้วขายไปแล้วจังหวะนี้แล้วซื้อต่อเรานะครับยอมลงทุนขายทุกเมืองเพื่อมาซื้อของเรานะครับ <laughs> เอ้ยน้องเล่นกับนาเดียอย่างนี้ก็ได้นะพวกที่แบบแปนกระโดดในตัวอะไรอย่างเงี้ยเล่นได้หมดเลยนี่ครับเออแต่ว่าก็ต้องเลือกด่านนิดนึงนะครับก็ถ้าเล่นด่านนี้ก็เหมาะอยู่แต่ถ้าไปเล่นด่านอื่นนั่นแหละก็เหมือนที่ผมบอกว่าต้องใส่หลุมดำมาด้วยนะครับเพราะบางทีเราอาจจะไม่มีพื้นที่ภายในแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เอ้ยหมวกผมหมดแล้วว่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรเรายังมีแหวนอยู่เขาดูดเราไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่หรอกนะครับเราเราเรายังเหลือแหวนอยู่ แหวนเราป้องกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออเอาดิ นะครับโอ้โหแม่งโดนเตะว่ะ เชี่ย นะครับ เคยกลัวที่ไหนแล้วเบิ้ลสองไปดิ นี่ครับมาขอเอาหน่อยเลยวะ ขอหน่อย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 แล้วก็ แม่งเอ้ยไม่ออกว่ะทุกคนย้ายไปยังในแถวก่อน นี่ครับกลับมาตรงนี้ใหม่นี่ครับขอเข้าแค่ครั้งเดียวนั่นแหละมันก็แตกแล้วขอเข้าแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ นะครับ หมวกมันหมดยังวะ ห้าไปได้ไหม เออสวยนะครับหมวกมันยังเหลืออยู่นี่หว่านะครับทุกคน แต่หมวกทะลุบ่อยนะ <laughs> รู้ตอนนั้นว่าหมวกก็ทะลุบ่อยนะมานี่ เอ้ยย้ายในแถวออกนะครับไม่เป็นไร นี่ครับ ชาร์จโล่เอ้ยเราต้องชาร์จโล่อีกขั้นหนึ่งแล้วเพื่อนชาร์จไหมเออสวยนะครับ ชาร์จอีกขั้นหนึ่งนะครับมีโล่สอง มีโล่สองขั้นก็อุ่นใจนะครับ <laughs> มีโล่ก็อุ่นใจเหมือนกันนะแต่ได้ไปเจอพวกไว้อาชาแม่งทำลายเราหมดเลยนะไว้อาชาแม่งโดดมาแม่งทำลายหมดเลยไอ้สัส อ่าเอ้านึกว่าจะไปทอยสิบ นี่ครับจะเตะเราว่ะ งั้นเราไปหกกับห้าเลยก็ได้ปะ โอ้โห ไอ้เชี่ยกูทอยหกเลยเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ชิบหาย วางเดี๋ยวเว้ย วางไว้เถอะไอ้ชิบหาย เดี๋ยวเราจะเบิ้ลสิบสองไปแล้วกันนะครับทุกคนเบิ้ลสิบสองไป อืม ไปที่สี่ดีกว่า แล้วก็มาตรงนี้นะครับเรียบร้อยไม่น่าจะรอดนะครับผมบอกเลยว่าไม่น่าจะรอดนะครับย้ายในแถวออกด้วยนะครับจังหวะนี้ ย้ายในแถวออกด้วยมันจะไปรอดได้ยังไงนะครับเออ ถือว่าดีนะทุกคนแบบได้ย้ายไปในแถวแบบได้โล่ด้วยเออผมชอบนะใครที่แบบ จะหาหรือไม่หาก็แล้วแต่นะคือเล่นให้ดูแล้วก็ <laughs> อย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกันแบบไม่หาอะไรประมาณนี้แบบบ่นแล้วไปเจอบอกว่าโอ้โหไม่สร้างโล่บ่อยดูดไม่ค่อยเข้าอะไรแบบนี้ตัวที่ทำลายโล่พวกนี้ได้เลยก็คือนั่นแหละไว้อาชาตัวเดียวที่แบบโดดมาทีเดียวโล่พวกนี้หายหมดเลยคือไว้อาชาเนี่ยกับเอ่ออะไรวะ กับไอ้นี่อ่ะกับเอ่อเอ่อดาร์กไม่ใช่ดิ ดาร์กเลนเออดาร์กเลนก็ทำลายเหมือนกันนะครับจะเหมือนจะทำลายไปสองขั้น ประมาณนั้นน่ะทำลายสองขั้นหรือขั้นหนึ่งนี่แหละแต่ทำลายถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะทำลายหมดเลยมั้งไอ้เกาะพวกเนี้ยนะครับเออโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วแล้วกันนะครับถ้าใครจะหานะครับก็ขอให้ปิดน้อยๆก็แล้วกันนะครับก็บางคนก็เห็นโดนล็อกก็ปิดเยอะกันนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้วนะครับ